หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า <coughs> เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า เบี้ยสูง ม้าขวานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในเว็บไซต์ Play OK จับคู่มาเจอกับ ดี ดี จี หกศูนย์หนึ่งแปด จี นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง คะแนนเป็นหมากสีขาวนะครับ เปิดโคนขึ้นมาเป็นม้าเทียมนะครับสีขาวนะครับ เปิดเบี้ยริมคู่ริมขึ้นมาครับคู่ต่อสู้เล่นโครงสร้างนะครับโครงสร้างเบี้ยนะครับ เอาเปรียบนอกในชยากับเราจังหวะนี้ไม่ได้ครับโคนขึ้นไปไม่ได้ต้องกินครับ นะครับแต้มนี้ต้องกินเท่านั้นนะครับคู่ต่อสู้ก็ใช้โคนกินเพื่อเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยใน นอกในชยาจังหวะนี้ก็ทิ่มใส่โคนเป็นหนึ่งดอกนะครับแล้วบอกเพื่อนกันครับโคนหนีไปแล้วนะครับ โคนสีขาวหนีไปแล้วเราก็ จังหวะนี้ต้องไวนะครับ ถ้าขึ้นโคนทางด้านปีกขวาจะช้าไป ปูเบี้ยขึ้นไปครับนะครับเบี้ยคู่กลางขึ้นไปเลยครับ <coughs> ป้องกันคู่ต่อสู้นะครับดันเบี้ยขึ้นมาไล่เม็ดของเรานะครับ ก็คุมพื้นที่ไว้ก่อนครับถ้าทิมขึ้นมาก็ กิน ไม่ดีครับเขาทิมขึ้นมาเราก็เราก็ยอมให้กินเม็ดนะครับ เอาเบี้ยขึ้นไปอีกครับ เอาโคนขึ้นไปอีก คู่ต่อสู้จะเอายังไง ปูเบี้ยทางด้านปีกซ้ายของเรามาอีกแล้วนะครับโอ้โหนะครับตั้งใจที่จะโจมตีทางด้านซ้ายของเราอีกนะครับ จะเห็นได้ว่าคู่ต่อสู้นะครับเบี้ยตรงกลางนี่แทบไม่ขึ้นมาเลยนะครับเล่นริมอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นการเล่น โครงโครงสร้าง นะครับเบี้ยนะครับจังหวะนี้เก็บขุนไว้วังนอกใช่ไหมสีขาว สงสัยต้องยอมนะครับเราก็จะเล่นเบี้ยสูงครับเบี้ยสูงม้าขวานะครับ ยอมให้ม้ากับโคนของสีขาวได้ไหลนะครับ ก็เป็น ก็ยังดีกว่านะครับ <coughs> ได้กันคนละแบบครับเราได้สูงนะครับคู่ต่อสู้ได้แท่นโคนแท่นม้านะครับไหลมานะครับ จังหวะต่อไปนะครับเดี๋ยวไก่ก้าวฟ้าก็จะ นำเรือครับนำเรือมา มาคุ้มครองเบี้ยสูงนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องรอคู่ต่อสู้ครับว่าคู่ต่อสู้จะเดินยังไง ถ้าเราได้เบี้ยสูงถาวรนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง คะแนนครับคู่ต่อสู้ครับ ถ้าเราได้เบี้ยสูงถาวรก็จะเป็นรากฐานที่ดีมากครับ เม็ดของคู่ต่อสู้ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ม้าก็ขยายลำบากนะครับ เบี้ยสูงนี่กินกินพื้นพื้นที่นะครับกินพื้นที่ได้เยอะพอสมควรครับคู่ต่อสู้เหมือนจะรู้นะครับว่าเราจะนำเรือมาประกบคู่เหมือนกันครับ แต้มนี้เหมือนแต้มเซียนเลยนะครับคือนำเรือมากดขุนตัวเองครับเพื่อจะดิดขุนหนีนะครับ นะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินก่อนครับเพราะถ้าไม่งั้นเราจะกินตัด ไล่เม็ดนะครับถ้าขุนหลบไปแล้วครับเบี้ยที่อยู่ ตำแหน่ง จอจานก็จะฟรีนะครับหน้าม้านะครับจังหวะนี้มาแบบนี้ไม่ยอมแลกเราก็ทิ่มเบี้ยเพื่อจะทำให้เบี้ยของสีขาวฟันหลอครับ ถ้าคู่ต่อสู้ดีที่สุดตานี้นะครับสีขาวต้องไหลเม็ดขึ้นมานะครับเพื่อผูกเบี้ยนะครับถ้าเรากินเขาจะเอาเม็ดขึ้นมายืนแทนครับ ถ้าแบบนี้เราได้แท่นครับอ่ามนโทนั่งแท่นดันโคนขึ้นปะคุมพื้นที่นะครับเม็ดไหลมาไม่มีประโยชน์แล้วครับในตำแหน่งนี้ครับ เราได้เบี้ยสูงถาวรนะครับ คุมพื้นที่ของคู่ต่อสู้ขยายตัวลำบากครับขยายมาเราก็ไม่หวั่นไหวนะครับ จังหวะนี้เราก็ยกม้าครับยกม้าฉีกออกไปทางด้านปีกขวาปีนกำแพงกันนิดนึงครับเพื่อเพื่อคุมตาม้านะครับอ่าคุมตาม้าของสี สีขาวขึ้นมาก็กินกลบเข้าไปเลยนะครับ ขุนหลบไปแล้วครับนะครับหน้าขุนเริ่มเริ่มบางนะครับก็หลบไปแล้วนะครับ หลบไปเราก็เสริมตัวหมากขึ้นไปนะครับ ก็เสริมโคนขึ้นไปเรียบๆนะครับ อนาคตเดี๋ยวเราจะดันเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับ ดันเบี้ยในนะครับ เบี้ยที่ตำแหน่งชอช้างสามครับไปชอช้างสี่นะครับเพื่อให้เบี้ยของสีขาวกินมาเลยนะครับเราก็ดันเบี้ยขึ้นไปกินอีกนะครับ เปิดโครงสร้างนะครับ เราต้องบุกจาก ทางด้านริมขวามือเท่านั้นนะครับทางด้านซ้าย ไม่มีตัวที่จะบุกแล้วนะครับ กองกำลังเราอยู่ทางขวาและตรงกลางกันหมดคู่ต่อสู้หลบคุณครับจะเก็บเข้าป้อมอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ <coughs> ก็ไม่มีปัญหาครับดันเบี้ยขึ้นไป นะครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็พักนะครับ รายการของไก่เก้าฟ้าก็เล่นไปผลไปนะครับแบบนี้ก็กินตัดเข้าไปทีนี้จุดอ่อนของคู่ต่อสู้ตอนนี้นะครับก็คือโคนครับโคนที่อยู่ข้างกระดานทางด้านปีกขวาของสีดำนะครับ ก็จะเป็นจุดอ่อนก็ลากเรือมาครับลากเรือมา มาจับไว้ก่อนนะครับ เราจะพยายามนะครับดันเบี้ยหรือว่าเอาเม็ดขึ้นไปใช้งานนะครับคู่ต่อสู้นำเรือมาผูกไว้ล่วงหน้านะครับ แบบนี้ก็ต้องมีซ้อนกันละนะครับ มีตำแหน่งค่อมเรือด้วยนะครับ ม้าไปค่อมเรือแต่ว่าม้าของสีขาวยังยังยืนอยู่นะครับ ที่ตำแหน่ง ตำแหน่งค่อมเรือก็ ก็ต้องรอกันครับนะครับ จังหวะนี้เราเราน่าจะซ้อนเรือครับ นะครับ ซ้อนเรือ ซ้อนเรือน่าจะดีที่สุดครับหรือว่าทิ่ม ทิ่มใส่โคน เขาถอยโคนเราไปต่อไม่ได้นะครับ นะครับจังหวะนี้ก็รอจังหวะไปก่อนครับยกเรือขึ้นไป ตัวหมากของเรานะครับของสีดำนี่ยังไม่มีตำแหน่งที่ขาดนะครับ คู่ต่อสู้ถอยโคน ถ้าถอยโคนเราไหลเม็ดได้ไหม ไหลเม็ดขึ้นไปเราจะไปเสียบปลั๊กนะครับในอนาคตนะครับ ถ้าเอาโคน ไหลเม็ดขึ้นไปเราไว้ก่อนแล้วกันครับ โคนเขายังมาไม่ได้นะครับ ทำมาเราต่อเรือเลยเราจะชิงครองเรือ คู่ต่อสู้เอาเรือมาผูกโคนก็ไหลเม็ด เมื่อกี้จริงๆเราไหลเม็ดดีกว่านะครับ แต่ก็ไปแล้วนะครับแบบนี้ก็เอาเม็ดปักเข้าไปนะครับม้าของสีขาวมีปัญหา ทีนี้ เราก็ต้องดันตัวขึ้นไปเรื่อยๆครับพัฒนาตัวหมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไหลโคนขึ้นไป นะครับเดี๋ยวถอยม้ากลับมานะครับเปิดเปิดคลองเรือนะครับ ก็มีถอยม้ากับกินโคนนะครับเดี๋ยวดูจังหวะอีกทีครับคู่ต่อสู้เอาขุนกลับกลับมาครับกัน กันเม็ดเราไปก่อกวนนะครับ จังหวะนี้ เอาไงกินเลยไหม พี่แต่ม้าเราค่อนข้างที่จะเก่งกว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องกินก็ได้นะครับเราถอยม้ากลับมาครับเดี๋ยวจะจะนำโคนนะครับไปต่อโคนนะครับ ที่ตำแหน่งชอช้างห้านะครับ หรือว่าเสริมไปอีกหนึ่งตัว อืมเสริมไปเลยดีกว่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไปให้ครบจบกระบวนท่าไปเลยนะครับ ทุ่มเทสรรพกำลังทุกตัวนะครับขึ้นไปนะครับ เราได้พื้นที่เนี่ยฮะคู่ต่อสู้โดนเบี้ยสูงแบบนี้นะครับไม่ดีนะครับ ก็ไม่ขอแนะนำครับเพราะ ถ้าเป็นเบี้ยสูงถาวรแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้จะ สีขาวก็จะขยายตัวหมากได้ลำบากครับฮะเดินขุนกลับไปกลับมาครับเราก็ลากขุนมาอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยที่ดีที่สุดนะครับ ช่วย support นะครับตัวหมากนะครับ คู่ต่อสู้ขยายไม้ม้าไปริมกระดานแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับเบี้ย เบี้ยริมมาเราก็นิ่งครับเขากินเราก็กินครับ นะครับตำแหน่งนี้ก็ น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ถ้าตัวหมากเราพร้อมเราก็ ไหลโคนขึ้นไป ให้เขากินสองเบี้ยเม็ดเขาไม่กินนะครับ เอามากินนะ จังหวะนี้ก็เลยต้องจำเป็นครับนำโคนขึ้นไปแลกเลยนะครับ ถ้ากินปุ๊บเราเอามากิน อ่าคู่ต่อสู้จะกิน อืมคู่ต่อสู้มีตำแหน่งนะครับ กินอ๋อกินม้า กินครับจริงๆแล้วก็มีตำแหน่งนะครับที่จะ นำม้ากินเม็ดนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เอาเรือตัดตัดม้าก็โอเคไหลเม็ดขึ้นไปอีกนะครับให้กินสองอีกครับ เราให้อยู่แล้วครับสองตัวนี้ครับต้องการที่จะไหลโคนขึ้นไปนะครับ ไหลไปตามแท่นตามช่องนะครับร้อยมาลัยนะครับจังหวะนี้เรือมาก็เอาเบี้ยไล่ไปก่อนครับไม่ให้อยู่ตรงตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็นำม้าไปไล่เรือนะครับ ไล่เรือเรือเรือมาจับกินไหม จับกินเบี้ยไหม มาดูกันก่อนนะครับ ม้าไปไล่เรือนะครับเพื่อคุมตาม้าของสีขาวอ้าวมาแบบนี้ มาแบบนี้เอาเรือรุกก่อนนะครับ เอาเรือเรือรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้นำม้าปิด รุกเพื่อให้ตกแปดไปนะครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้ตกแปด หรือเอาม้าปิด นะครับเอาม้าปิดเรากินสองนะครับ ถ้าตกแปดไปที่ตำแหน่ง ขอไข่นะครับขอไข่แปดเราจะ นำม้ากลับมาจับ นะครับลงบอกจับกินโคนครับ ทำให้โคนมีปัญหานะครับ ถ้าคู่ต่อสู้นำม้ามาบังคลองเรือนะครับเราก็จะเอาเรือกินม้าเรือกินขึ้นมาเรากินโคนรุกคาดกินเรือ อีกรอบหนึ่งครับ จังหวะนี้นะครับ ก็ คงเอ้า คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ขึ้นมาแบบนี้ก็ นะครับ ก็ไหลโคนขึ้นไปรุกจนสวยงามครับโอ้โหทำไมไม่ลงแถวแปดนะครับกลัวเสียตัวหรือเปล่านะครับก็ แล้วแต่ดุลพินิจของคู่ต่อสู้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับจังหวะนี้ก็จนสวยงามครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ